ถูกใจค่ะ ก็คือบรรยากาศดีแล้วก็เหมือนเรามาแบบว่ารักษากันเรามาคุยกันประมาณนั้นนะคะ สวัสดีค่ะ ชื่อณัฐติกาญจน์ เพชร์พลอย ชื่อเล่นชื่อเพลินค่ะ คืออยากเป็นหมอฟันค่ะ ก็เลยลองมาศึกษาดูงานว่าจริงๆแล้วแบบว่าวิชาชีพสายนี้อะค่ะ คือเขาทำประมาณไหน หนูชอบพวกงานฝีมือแล้วก็ศิลปะเป็นพิเศษค่ะ หนูก็เรียนสายวิทย์คณิตมา คิดว่าสายนี้น่าจะตรงกับความชอบของเรามากที่สุด ไลฟ์สไตล์แล้วก็วิธีการทำงานเข้ากับหนูได้อยู่ค่ะ เขาก็จะมีกำหนดการว่าเขาต้องมากี่โมง แล้วก็จะได้กลับกี่โมง แล้วก็มีคนไข้กี่คนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็เลือกได้ว่าอย่างเช่นเป็นจัดฟันหรือว่าอุดฟันก็มีค่ะ การทำฟันนะคะมันก็คือการรักษา พอเรามีปัญหาที่ฟันหรือว่าช่องปาก มันก็ไป connect กับหลาย ๆ อย่างในร่างกายอะค่ะ มันก็เกี่ยวกับสายแพทย์เยอะมาก ๆ เลยค่ะ หลาย ๆ อย่างที่แบบเราเป็นโดยที่ไม่รู้ตัว แล้วก็แบบมีปัญหาที่ส่วนอื่น บางทีมันก็มาโผล่ที่ฟันได้เหมือนกัน ส่วนศิลปะก็เป็นหัตถการอย่างหนึ่ง อย่างเช่นสายทำฟันปลอมอะค่ะ เราก็ต้อง create ฟันให้แบบต้องขนาดประมาณไหน หรือว่ารูปร่างประมาณไหนถึงจะถูกใจ ถูกใจค่ะ ก็คือบรรยากาศดี แล้วก็พี่หมอทุกคนเขาก็ดูแบบว่าเข้าถึงง่าย แล้วก็มีการสนทนากับคนไข้ที่แบบว่าสบายๆ แล้วก็เหมือนเรามาแบบว่ารักษากัน เรามาคุยกันประมาณนั้นนะคะ ถ้าจบมาแล้วเราก็น่าจะทำพวกคลินิก แล้วเดี๋ยวหนูคิดว่าหนูน่าจะเรียนต่อเฉพาะทางอยู่แล้วค่ะ เพราะว่าอาชีพหมอมันก็มันก็มีเรียนต่อได้เรื่อยๆค่ะ เราก็จะได้ทำอะไรมากขึ้น แล้วก็อาจจะเปิดคลินิกก็ได้ แต่ว่าถ้ามันหนักไปก็อาจจะไม่ได้เปิดค่ะ